เล่าเรื่องราวระหว่างอาลีกับ <laughs> ที่รัก มันดูคล้ายๆรองเท้า เออเออเออ นอนแล้วแล้วกัน จะได้อ่านดีๆกับเขาบ้างไหมอ่ะ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า จากเย็บผ้าด้วย ให้ลุงแกขายก่อน ไม่ได้ขายเด็กลุงแกมาซื้อ เขาอัดเสียงไว้มั้ง พูดเหมือนเดิมตลอดเลย ถ้าพูดกันสั้นๆเนี่ยก็คือในเดือน สิบเก้าดอลลาร์ต่อหนึ่งถุงนะคะ พักก่อน แม่บอกให้ มันดังอย่างนี้ตลอดแล้วมันจะทำยังไงอะคะ มันเหลืออีกไม่กี่อันอยู่แล้ว เดี๋ยวถ่านก็หมดอีกอะ ยังอัดอยู่ใช่ไหม มีสายเป็นสีรุ้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบมันดูคล้ายๆรองเท้า เออเออเออ นอนแล้วแล้วกัน จะได้อ่านดีๆกับเขาบ้างไหมอ่ะ เพื่อนที่ใช้เวลาส่วนตัวของเพื่อนๆน่ะในการกดเข้ามาดู แล้วเวลาพี่ทำอย่างนี้ อีกนะ
พี่หลบก่อน
ไม่ลบไม่ลบ
เธอเปิดไปก่อน เธอเปิดคลิปไปก่อนแล้วก็วันนี้เรามี
ไม่หู
คนสัมภาษณ์พิเศษมา แล้วเดี๋ยวพี่ก็ค่อยบอกว่ายังไง
โอ้ ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ้ยหัวเราะไม่ขำเลย ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ถามมันรู้สึกแปลกๆแล้วแบบมันมีคนมาอยู่ด้วย
ไม่ใช่ ไม่แปลกปกติพี่ และตอนนี้ เดี๋ยวนะที่รัก สงบก่อน สงบจิตใจก่อน มันตลกอะไรวะแล้ว
ตลกเลยก็เธอหยุดพูดทำไมเมื่อกี้
ไม่ใช่การพูดมันก็มีหยุดผิดบ้างถูกบ้าง
ไม่หยุดพูดกับพูดผิดมันไม่เหมือนกัน
อ่ะโอเค หยุดพูดก็ปล่อยพี่ปล่อยพี่เดี๋ยวพี่ตั้งสติพอพี่ตั้งสติพี่ก็พูดเอง
แล้วพี่ก็ขำแล้วก็ไปตัดออกเว้ย
เอาเร็วหายใจเข้า
เอาเด็อะ ฮึบ แล้วพี่จมูกบานนะ
ไม่เป็นไรอะ ทีหน้าพี่เธอบานพี่ เคยว่า คนสองคนที่อาจจะเพศเดียวกันก็ได้นะคะ อะไรฝนตก
ดังปะ
ดังเออว่ะดังแหละ เฮ้ย ก็ขัดขวางการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่มาก
รู้ว่าเห็นหน้าฉันแล้วนะฉันแอบก็ได้
ก็มันมีก็แหวกแหวก ซับที่เราเอาพี่ก้อยมาออกแล้วก็มาตอบคำถามกันนะคะ กันนั้นคือตอนนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าเราทำแล้วดีหรือว่าคือตอนนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าตอนคือตอนนี้เราคือ <laughs> ซึ่งหนังเรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ แล้วทำไมรถต้องวิ่งบ่อยด้วย ปอกแป๊ก แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเนี่ยเห่ากันเกลียวกราวเลยอยู่ด้านนอก Escape แปลว่าหลบหนีเนาะ อ้า อ้า ร้อนแล้วนะ อันนี้ก็จะเล่นเป็นมีการออออเพิ่มขึ้นนะคะก็คือ แล้วก็มาเข้าท่อนเดิมเลยนะคะคือ I like my girls ขัดขวางการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่เลย ซึ่งจริงๆถึงแม้ว่าหนังเลสเบี้ยนไทยเนี่ยจะทำ ซึ่งจริงๆ ก็นั่นแหละสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบ แล้วก็เรื่องที่ห้านะคะฮะ แล้วมีอีกเรื่องนึงเหรอก็ไปดูกันได้นะคะเพื่อน
ขอเชิญเที่ยวงานยิ้มเพลินเดินเล่น งานวัดระหว่าง
หลายคนที่เคยดูนะคะก็จะหวีดค่ะ หมาเห่าไปอีกแต่ด้วยกรอบของสังคมในยุคนั้นนะคะก็เลยทำให้ซัมเมอร์เนี่ยตัดสินใจ แต่ด้วยกรอบของสังคมในยุคนั้นนะคะก็เลยทำให้อ๋อ ยังไม่ไปอีกเหรอ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบไปด้วยกันไม่ได้ตลอด สำหรับหนังเลสเบี้ยนไต้หวันเรื่องที่สามนะคะก็คือหนังเรื่อง Drifting ฮึ Drifting มันหล่นอีกแล้วอะค่ะอ้าวหายไปเลยหายไปเลยเหรอ โอเนบกี เฮ้ย เฮ้ย เออ คอมรวย อ้า อ้า อ้าเนบกี ก็เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งนะคะต่อกัน โอ้ยเหนื่อยหกอันเหนื่อยมากค่ะ อุ๊ย กี่นาทีอะ ห้าสี่สาม คือตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยไม่ว่าจะสู้รบกับช่างเหล็กนะคะดาราทอล์กโชว์ชื่อดังของประเทศเกาหลีชื่อว่าโอดูซานชื่อว่าโอดูชานอุ้ยชื่อยากแต่เป็นเรื่องราวที่ย้อนอดีตไปในศตวรรษที่สิบเก้านะคะ เก้าอี้เก้าอี้พัง ส่วนเรื่องย่อที่เราแบบอยากอ่านเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยสรุปเรื่องย่อเลยเต็ม แกเราไม่ได้เรียงปีอ่ะ นี่มันปีสองพันหนึ่งอ่ะ อันนี้ขึ้นก่อน น่าลืมเรียงปีอ่ะแก น่ะ มันจะต้องก้าวข้ามมันจะต้องก้าวข้ามความ มันเปรียบเสมือนการเปลี่ยนจากดักแด้นะคะไปเป็นหนอน ไปหนอนผีเสื้ออีกอะ The Chinese Botanist Daughters เป็นหนังในปี สองพันเจ็ด เป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันหก แล้วเมื่ออยู่ด้วยกันนะคะ มิลลี่กับ บ่ายสองสิบเจ็ดนะ นาฬิกาพี่ก้อยจะดัง แต่แล้ววันหนึ่งนะคะลูกสาวของนักสมุนไพรที่เป็น <laughs> ลูกสาวอะลูกชาย ที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบเจ็ด เอ้ย สองพันสิบเอ็ด ทีนี้แม่เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจความรักของทุกเขา แล้วก็เริ่มจะแล้วก็เริ่มจะเล่าเรื่องราวของตัวเอง เป็นหนังที่ออกฉายไปในปีหนึ่งพัน เป็นหนัง โอ้ว้าวตินเนเล่มาแล้ว เพื่อที่จะมาเพื่อที่จะมา เรียกว่าอะไรอะ เพื่อที่จะมาเหมือนแบบลองใจอะแล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกนิดหน่อยค่ะไม่นิดหน่อยแล้วมาเข้าโรงพยาบาลเลยก็เลยพากันหนีนะคะข้ามประเทศเลยก็คือข้ามไปที่ ข้ามไปไหนอะ โดยหนังเรื่องนี้นะคะก็เล่าเรื่องราวระหว่างอาลีกับ <laughs> นี่ละ แล้ววันอาทิตย์ก็ขายแหละ ขายทุกวันเลยอะขยันมาก <coughs> พอดีเมมพี่เต็มก่อนอะแล้วพอพี่ย้ายกล้องพี่มุมไม่เหมือนเดิมแล้วด้วยนึกออกปะ
ก็รีบอ่านเด้
รีบอ่านเลยกับข้าวกับข้าวอยู่เนี่ย ไอติมมาอีกเจ้าหนึ่ง ก็ไปหาดูหนังเต็มๆกันได้อีกเหมือนกันนะคะบอกให้ไปหาดูเองเลย โอ้ยเครื่องบินเหรอนี่เราจะเอาทุกการคมนาคมเลยนะรถไฟยังไม่มีโอ้โหเรือด้วยเมื่อกี้พี่พูดถึงไหนวะ ซึ่งได้นางแบบชื่อดังก็คือใครวะแล้วตอน แล้วตอนนี้ ยังไม่ได้บอกเลยว่าให้คอมเมนต์